สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมจะมาแนะนำ Isuzu D-Max ตัว Spark หัวเดี่ยวนะครับผม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับผม รถนี้เข้ามาอยู่ที่โกดังบางนาตอนนี้มีอยู่ หก คันนะครับผม แซมคัดมาแล้ว หนึ่ง คันนะครับ คือคันนี้นะ เดี๋ยวแซมพามาไล่ดูทีละคันนะครับ เลขไมล์เป็นยังไงบ้าง แล้วราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้งล็อตนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาว ตัวเตี้ย แคลรี่บอยทรงทึบทุกคันนะครับผม นี่นะ แบบนี้ทุกคันเลยนะ เดี๋ยวแซมมาไล่ทีละทะเบียนนะครับว่าเลขไมล์ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับผม ส่วนคันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะ คันนี้คือคันที่แซมคัดมาให้แล้วนะครับผม สวยๆเลยเดิมหน้าเดิมหลังเดิมนะครับผม ภายในดูดีสวยๆนะ มานี่ที่จอดอยู่ที่โกดังบางนานะ นี่คันแรกนะครับ สองแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม ต่อมาคันที่สองนะครับ ทะเบียน สองเจ็ดเก้าเจ็ด นะครับผม คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับ ต่อมา สองแปดศูนย์สาม นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับผม ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับ ต่อมาทะเบียน สองเจ็ดแปดห้า นะครับผม คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สองแสน อ่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็คันสุดท้ายครับ ทะเบียน สองเจ็ดเก้าหก นะครับผม คันนี้เลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้ราคาไม่ถึงเลขสามครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่นะ เท่าที่แซมดูแล้วนะครับ คันที่เลขไมล์ไม่ถึง สองแสน เนี่ยสวยทุกคันเลยนะครับผม ใครมาก่อนก็เลือกไมล์ที่น้อยๆก่อนนะ ส่วนคันนี้ที่แซมคัดมาแล้วนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะ สวยครับ คันนี้บอกเลยสวยนะ แซมดูแล้วช่วงล่างสะอาดสวยๆ ดำๆเมี่ยมๆเลยนะ โฉมปัจจุบันเลยครับหน้าตานะ กทนี้นะ สองเจ็ดแปดเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวแซมถ่ายคลิป แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งไว้ ใครอยากได้รูปภาพคันนี้โทรมาหาแซมได้นะ เดี๋ยวส่งให้นะ มาดูด้านหน้าก่อน ไฟหน้าฮาโลเจนนะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ ฮาโลเจนเช่นกันนะครับเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เครื่องสวยๆฝาเดิมๆนะอ่านี่ดู มาเหมือนเดิมครับสีภายในไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตามนะครับต้องไม่เงานะสีรองพื้นไม่เงานะหัวน็อตสวยนะ เนี่ย เนี่ยสวยงามนะสติกเกอร์อยู่ครบเช่นกันนะครับ ไล่มาเหมือนเดิมครับยาแนวเนี่ยเล็บจิกไปเนี่ย หัวน็อตสวยๆรอยอาร์คชัดๆเลยเนี่ยซอกสวยนะเห็นไหม เนี่ยสวยแก้มสวยงามนะดู เนี่ยแก้มสวย เนี่ยสวยนะครับ ดูข้างในอ่ะทำให้ดูด้านในเนี่ย ไม่มีรอยเชื่อมนะ ฐานแบตเตอรี่สวยๆนี่นะ แล้วก็แผ่นเพจของ Isuzu จะอยู่ ด้านหน้าฝั่งขวานะครับถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าตัวรถนะอยู่ด้านขวานี้นะเนี่ยดูพลาสติกแผ่นเพจยังไม่แกะเลยเนี่ย mark ต่างๆแล้วก็วิธีการดูแผ่นเพจของ Isuzu นะเราเอานิ้วสอดเข้าไปเนี่ย มันจะไม่มี น็อตยื่นออกมา มันต้องเสมอกับตัวคานนะเนี่ยเอานิ้วจับๆเข้าไป ถ้ามีมีการเปลี่ยนคานมาหรือว่ามีการเปลี่ยนแผ่นมาเนี่ย มันจะมีน็อตยื่นออกมาแน่นอนเนี่ยออกไปมันจะเสมอทั้งซ้ายขวานะเหมือนกันเนี่ยนะวิธีสังเกตนะคานไม่เงานะ น็อตไฟสวยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย mark อะไรต่างๆตรงแนวเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยตรงเลยนะ เห็นไหมเนี่ยสวยเนี่ยเช่นกันด้านขวาเนี่ยเห็นไหม สวยๆเนี่ยสวยๆซอกเซิร์กสวย เอ บี เอส สวยงามปั๊มลมสวยงามนะดู เนี่ยสวยงามนะบอกเลยว่าสวยนะ มา เดี๋ยวแซมขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้าก่อนนะ อืม อืม นี่สวยไหมเนี่ย สวยๆนะนี่ มาเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับผม ยางขอบสิบห้านิ้วนะครับผมของ Bridgestone นะ คันนี้ได้ยางปีสองพันยี่สิบสี่ต่างหากนะสัปดาห์ที่สิบเจ็ดนะหนาๆอยู่เลย มีต้องเก็บงานนะครับเป็นแค่เปลือกนอกนะครับผมแซมดูแล้วรถสวยนะเนี่ย แก้มหน้าขวาต้องเก็บฝากระโปรงก็ต้องต้องเก็บงานมันเป็นแค่รอยเนี่ยรอยหินดีดเองเนี่ยเห็นไหม รอยหินดีดเนี่ย เวลาแซมเก็บงานไม่มีการแกะฝากระโปรงนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงรถไม่มีตำหนิแน่นอนนะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มหน้าขวานะกระจกด้านข้างดำ มือเปิดสีดำนะครับผมเขาดูเนี่ย ภายในเห็นไหมที่แซมบอก เบาะหนังสีดำยังไม่ขาดเลยสวยแซมดูแล้วคันนี้สวยนะ สวยๆเลยกุญแจ กุญแจหนึ่งชุดนะครับผม นะครับนี่นะอันนี้กุญแจอ๋อสองสองดอกกุญแจสองดอกอันนี้กุญแจตัวล็อกแคลรี่บอย นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบหนึ่งกิโลเมตรที่ใช้งานไป นะครับผมแล้วก็คันนี้ ลูกค้าใช้ได้อีก สี่พัน กิโลนะเข้าสู่ทางต่อไปที่เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย กิโลเมตรนะครับผม นี่เนี่ยวิ่งได้อีกตั้ง สี่พัน โลนะ แอร์แบ็กคู่นะครับผมส่วนวิทยุก็มาตรฐานครับในส่วนของตัวนี้ ยู เอส บี อ่า ยู เอส บี นี่ด้านนี้ ยู เอส บี นะครับนี่ก็ เอ็ม พี สาม นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เปิดหน่อยอ่ะ เปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงนี่นะ อันนี้ก็ช่องใส่ของนะครับ แอร์เป็นแบบอนาล็อกมาตรฐานนะครับผม นี่มาตรฐานนะอันนี้เลยนี่ช่อง สิบสอง โวลต์ครับไว้เชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้า เกียร์เดินหน้า หก speed นะครับผมเกียร์หก speed นะ มาดูสำเนาเล่มหน่อย สำเนารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะกระบะบรรทุกมีหลังคานะ อ่าคันนี้แคปิตอลเหมือนเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า หนึ่งจุดเก้า หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับผมนี่นะภาษีต่อแล้วด้วยนะ ภาษี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะ
ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการรถทางของค่ะ
แก้มสวยเห็นไหมแก้มสวย
เป็นประจำค่ะคุณผู้ฟังใน
เดี๋ยวลองดึงก่อน เนี่ยสวยงามนะเห็นไหม
เช้าวันเสาร์และก็วันอาทิตย์
สวยงามเลย
สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีไปจนถึงสิบแปดนาฬิกาเคารพธงชาติค่ะ
ไล่มา เนี่ยสวยสวย นะครับ เดิมเดิมบอกเลยนะครับเดิมบอกเดิม
ติดตามได้นะคะที่ เป็น
โดนบอกโดนนะ
คือวันศุกร์วันอาทิตย์ค่ะ
ดูเนี่ยสติกเกอร์ลมยาง
คุณผู้ฟังคะสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้เป็นประจำ
ไม่มีรอยแกะเลยนะสวยงามนะ
ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง
กระจกด้านข้างเป็นแบบแมนนวลเลยนะดิบๆรวมไปถึงกระจกมองข้างก็ปรับมือพับมือนะครับผม
ที่เอฟ เอ็ม นะคะมีการถือ ช่อง
แล้วก็ดู ซอกกระบะเนี่ยเม็ดอาร์คชัดเจนนะเม็ดอาร์ค นี่เม็ดอาร์คชัดเจนนะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนมันไฟเบอร์นะเคาะเนี่ยมีเสียงเหมือนไฟเบอร์เนี่ยก็ เกือบแทบๆจะเสมอเก๋งนี่แหละนะ เป็นเหมือนไฟเบอร์ นะครับผมดูคัสซีที่แซมบอกเห็นไหม ดำเมี่ยมเลย สวยนะคัสซีสวย นะครับ แล้วก็ดูท่อไอเสียขาวจั๊วเห็นไหม ดูแหนบต่างๆเพลาเนี่ยสวยนะครับเนี่ย สวยล้ออะไรอยู่ครบๆนะ อ่ะมุดต่อ สวยงามนะสวยงาม ด้านท้ายก็อันนี้เป็นกระจกนะเปิดเฉพาะด้านท้ายอ่ะ อ่ะนี่ดูเป็นผ้าสักหลาดสีดำด้านในนะครับนี่ นี่นะแล้วก็จะมีช่องเนี่ยเวลา เราเอื้อมของจากด้านคนอยู่ด้านหลังเนี่ยเอื้อมของหยิบของได้ แม็กไลเนอร์นะครับ อ่ะ นี่ แม็กไลเนอร์ยังสวยอยู่นะ นะดูด้านท้ายเดิมๆนะเห็นไหมเดิมๆรอยอาร์คอะไรอยู่ครบนะเดิมเดิม นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เดิมเนี่ย เดิมเช่นกันเดิมหมดนะครับผมสวย สวยบอกสวยนะบอกแล้วอ่ะ อ่ะ นะเดี๋ยวปิดก่อน อึ๊บ อืม อ่ะ เนี่ย คัสซีสวยงามเห็นไหมเนี่ยเป็นแค่เปลือกนอกเนี่ยเดี๋ยวแซมเก็บงานให้นะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวดูฝั่งคนนั่งเบาะสวยอยู่เลยเห็นไหม
จากการหารายได้
เนี่ยเบาะสวยนะเก๊ะหนึ่งตำแหน่งนะครับอันนี้
ส่งผลให้ผู้ประกอบกิจการดังกล่าวนะคะมีรายได้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการสถานีค่ะ
เก๊ะ นี่ นะครับหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ใส่แก้ว
ดังนั้นนะคะจึงสมควรปรับปรุงแก้ไข
นะ เนี่ยถือว่าสวยนะดูดี
เป็นการกำหนดเพิ่มเติมให้คลื่นความถี่ที่มีพื้นที่
เนี่ยสวยงามเห็นไหม มาเดี๋ยวลองดูดึงต่อเนี่ย
การให้บริการในจังหวัด
สวยงามเลย
ในระดับ
บอกเลยสวยนะ
สตชค่ะ
สวยๆเลย
สามารถที่จะอนุญาตให้คลื่นความถี่ดังกล่าว
นะครับ เดิมเดิม
โดย
เนี่ยไม่มีรอยไขนะครับ
การประมูลค่ะ
ผ่านนะครับคันนี้ จองออนไลน์ได้เลยนะถ้าไม่มีเวลามาดูรถนะแซมบอกแล้วนะครับรถคันไหน สวยบอกสวยเดิมบอกเดิมโดนบอกโดนนะครับผมลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ สวยงามนะ ใครอยากได้รูปภาพคันนี้นะครับผมโทรมาหาแซมได้เลยนะที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมเดี๋ยวแซมส่งรูปและรายละเอียดให้นะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรราคา สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ